สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคน มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะมื้อนี้ ได้ตำถั่วจ้ะ ได้ตำถั่วผักกินกับก็มีสะตอเนาะค่ะ แล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็บักเขือ ตำถั่วกับทอดปลาทูจ้ะพี่น้อง นี่แนวกินแกล้มเนาะ เดี๋ยวจะมาไว้ ตูดมันอันนี้บ่นี่ มันสิบังบ่ ไว้นี่ล่ะเนาะ บ่เกะกะดอก มาจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเนี่ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย ควันออกห่วยๆ ข้าวอาหารเช้าจ้ะ อาหารเช้า บ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนเติบแล้วเนาะพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด แซ่บแฮง ออกไปก่อน เกะกะ เห็นบ่ แซ่บหลายพี่น้อง อาหารลาวๆ เฮานี่ ผักบุ้ง แม่กำลังทอดปลา ก็ทอดไก่จ้ะ ว่าผิด เขากินบ่เป็นดอกแนวนี้ กินกับแกงหน่อไม้เนาะ อันสะตอ เข้ากัน ไปร้านเอเชียมาเมื่อวานจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้พวกนี้มา เลยบักทุเรียนมาแพ็คหนึ่ง 13 เหรียญ บ่รู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ เขาแกะเอาแต่ข้างในมันนะพี่น้อง แต่มันกินและจ้ะ แต่ว่ามันเละ แต่ว่ามันเละมันบ่ขมเด้ มันก็หวานอยู่ มันบ่ขมคือที่ข้อยเคยกินเนาะ อยู่เมืองไทยแต่กี้มันแบบมันเละจนมันขมจนกินบ่ได้เลยนะ อันนี้เละก็ยังหวานอยู่จ้ะ ก็พอซื้อกินอยู่ พอแก้ขัดได้อยู่นะ บ่ได้เอามาให้เบิ่ง ย้านกลิ่นมันออก แต่ว่าไอ้ใหม่ลาวบ่มักจ้ะ ลาวบ่มักกินทุเรียน ไอ้ใหม่ลาวลองซิมเบิ่งสะตอพี่น้อง เมื่อกี้นี่ เม็ดหนึ่ง กินแบบสดๆ นี่เลยนะ แต่ว่ากินมันคือกระเทียมแล้ววะ เราเห็นฝรั่งที่ไปอยู่ประเทศไทยเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดยูทูบอะล่ะ เพิ่นเบิ่งเขา เห็นเขากินอันนี้ อยู่ในอัน เขาว่ามันแซ่บว่าซั่น เพิ่นก็เลยลองกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บหม่องใดเด้อ เพิ่นว่า กินคืออันกระเทียม ข้อยก็เลยว่า มันต้องกินกับอาหารเนาะ กินกับข้าวปุ้น กินกับแกงหน่อไม้ กินกับตำบักหุ่ง ตำบักถั่วไปซั่น มันกินโดดๆ เดี่ยวๆ มันก็ไอ้นั่นแบบ
You want chicken?
เนาะ Thank you. เจ้าไก่แม่ข่อย ถ้าแม่กินบ่หมดหรอก ปลาเรียวกินบ่หมดหรอ
You want your Coke? Huh?
Yeah.
I don't think there's much in there.
<laughs> ออกก่อน เมื่อเหรอ สิไปวอลมาร์ทไปซื้ออีกอยู่พี่น้อง มันมีน้ำโซดากินเนาะ ติดแล้วติดน้ำโซดา กินน้ำธรรมดาก็กินบ่อยู่บ่อุ่นท้องว่าซั่นเถาะ
Brain goes through a lot of soda. Is that what you said? <laughs>
Go Walmart.
Brain drinks a lot of soda.
เออ
You would be right about that.
I said we not ฝรั่ง
Ah. Yeah.
แต่ว่าเขาจะบอกเพื่อนเพิ่น
That corn syrup is bad news. But it tastes good, doesn't it?
มันติดแล้วพี่น้องบ่กินก็บ่อุ่นท้อง มันต้องกินน้ำโซดา กินน้ำธรรมดามัน กินแล้วก็บ่แล้วนะ ส่วนมันไปวอลมาร์ทไปซื้ออยู่จักหน่อย เสียบแห้งมาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ได้กินข้าวกินน้ำ ได้ซื้อมาแพ็คเดียว4 เหรียญ ถ้าปีเมืองไทยก็
Here, I just want you to try a piece of it.
130
It's so good.
เพื่อให้ลองว่ามันเสียบแห้งนะ มันบ่สุก Not cook.
Huh?
Not cook. Look.
Yeah.
มันยังแดงอยู่
It's pink.
ย่า บ่สุกก็ไม่กันกินแหม
Good thing you noticed that.
ยังบ่กินดิบอยู่ ข่าวว่าเมืองไทยลด การกักโตเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งว่า สิเป็นจั่งใดสิได้จักมื้อว่าซั่นเถาะ <laughs> แต่รอบก่อนยังได้บ่จักเดือนบ่กี่เดือนเนาะรอบก่อนลดการกักตัว โอ้ยเผ็ด <coughs> แต่ว่าให้อยู่ในพื้นที่นำร่องก่อนว่าซั่น จักสิมีจังหวัดใดแน่ ต้องพื้นที่นำร่อง รอบประกาศจ้ะพี่น้อง แต่ก็ประกาศมาละวันที่1 ตุลา แต่ว่า ราคาพูดถึงราคาโรงแรมกักตัว รอประกาศ รถก็ดี แพงโพดก็บ่มีไผอยากไปเด้เนาะค่าโรงแรมแพงกว่าตั๋วเครื่องบินอีกจ้ะ แพงกว่าตั๋วเครื่องบิน2คนไปอีก บริหารประเทศให้แต่คนรวยรวยไปหน้าเรื่อย ผู้เจ้าว่าบ่ คนจนแฮงจนไปหน้าเรื่อยคือเก่า บริหารประเทศอีหยังหมู่แนวเนี่ย เจ้าเว้ากินข้าวบ่แซ่บ เรื่องการเมืองเว้ามาละ ของขึ้น เอ้า ลูกชายข้อยตายแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังฮ้องนำข่อยอยู่ เห็นบ่ เดี๋ยวโอ้โอ้ ตายแล้วพี่น้อง เกิดตั้งแต่เช้าผมบ่ได้นอนอยู่ พอกินข้าวเขาบ่เน้นกับเด้พี่น้องเขาสิเน้นแต่ข้าว ต้นข้าว มันเป็นบ่แม่นว่ายอมกินเด้มันเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรเป็นคนที่ เน้นข้าวมากกว่า กับบ่ค่อยเปลือง
Yeah, that was good. It's hot though. Give it a couple minutes.
ครึ้มคือฝนสิตกนี่ล่ะข้างนอก มันยังร้อนอยู่ ผู้ใดอยากสอบถามเนาะ เรื่องเว็บไซต์หาคู่นะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นการทำวีซ่ามาอเมริกาเนาะ อยากสอบถาม ปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ อินบ็อกซ์เข้ามาได้เด้อจ้ะพี่น้อง ข้อยกะ ข้อยทิ้งลิงก์ไว้หลายอยู่จ้ะ ลิงก์ไลน์ ลิงก์เฟซบุ๊ก ใต้คลิป ไปหาเบิ่งเด้อพี่น้อง สอบถามมาได้จ้ะ อันใดก็ตอบได้ก็ อันใดซอยได้ก็ยินดีที่จะซอยเนาะ อันไหนบ่ได้ก็ตามความสามารถเจ้าของล่ะพี่น้อง ก็อยากซอยทุกผู้ทุกคน แต่ว่าหาผัวฝรั่งให้แน่นี่ก็ยากแล้วเด้อ เพราะผัวข้อยลาวเป็นคนบ่สังสรรค์จ้ะพี่น้อง ลาวเป็นคนเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ ลาวบ่ไปไส ลาวก็อยู่แต่บ้าน เล่นเกมเบิดมื้อเบิดเว็นอยู่แต่กับลูกกับเมีย ถ้าลาวเป็นคนสังสรรค์นี่ก็บ่ยากหรอก ติดต่อให้ทุกคน เดี๋ยวนี้ก็รอให้ลาวไปเฮ็ดงาน ลาวไปเฮ็ดงานลาวก็สิมีหมู่อยู่จ้ะ ว่าอาการปวดหัวลาวยังยังอยู่ ลาวปวดหัวมื้อละเป็นห้ารอบพี่น้อง ถ้าลาวได้ไปเฮ็ดงานลาวสิมีหมู่มีพวกเนาะ ติดต่อให้ ผู้ใดที่อยากให้ติดต่อฝรั่งให้ บ่หวงบ่อันนี้จ้ะพี่น้อง มีก็ติดต่อให้ เพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าเป็นจั่งใดภายภาคหลังห้ามมาโทษแค่นั้นล่ะ ถ้ามีเด้อจ้ะ เข้าใจอยู่เนาะ ผู้ใดที่อยากเดินสายฝอมันก็ เข้าใจอยู่จ้ะหายากอีหลี แล้วพอสแกมก็จะกาม เพื่อกว่าสิมาอยู่จุดนี้ก็โอ้ยพี่น้อง ว่าสั่นคือกันล่ะ2 ปีกว่าเดินสายฝอมา จังมาพ้อ ผู้นี้ มันถือว่าไวเด้อจ้ะพี่น้องบางคนมัน5 ปี6 ปี10 ปีก็มี เหลือตอนบักนาว2ตอน คลิปนี้ก็จะยาวเด้อพี่น้องเว้าไปนำกินไปนำเนาะ ผู้ใดบ่ชอบผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะ เป็นไปบ่ได้สิเฮ็ดให้เจ้าหมู่เจ้ามักซุผู้ซุคนเนาะ คนฮักก็มีคนชังก็มี คือว่าล่ะ แซ่บอีหลีเด้อล่ะยำเนี่ย ใจสามีเอามาให้อะ เบิดล่ะพี่น้องตำบักถั่ว ยังมีตำบักถั่วก็บ่แซ่บแล้วบัดทีนี้ ซื้อผักบุ้งมาผัดให้พ่อใหญ่ใหม่กินแล้ว เห็นในวิดีโอแล้วอยาก เลยสิซื้อมาผัดให้เลากินลองเบิ่ง แต่ว่ายังบ่ได้ผัดอยู่รอหมู แล้วไปวอลมาร์ทสิซื้อหมู อิ่มแล้วจ้ะ คำสุดท้าย คลิปก็ยาว ลูกข่อยนั่งเหงาจะคอย ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ